ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเพื่อโลกที่ดีกว่าช่วงที่สองนะครับพบกับผมทุกๆช่วงนี้แหละฮะก็คือช่วงของ miccell นะครับแล้ววันนี้ผมก็นำเสนอสินค้าที่จะเป็นสินค้าเพื่อโลกที่ดีกว่านะครับตามสโลแกนของบริษัท miccell ครับ Better Your World นะครับแล้วก็วันนี้ผมนำสินค้าตัวนี้มาครับท่านผู้ชมคงอาจจะเคยเห็นบ้างไม่เคยเห็นบ้างและยังไม่รู้ว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งจริงๆสินค้าตัวนี้นะฮะมีอยู่ทุกบ้านทุกโรงงานทุกครัวเรือนหรือแม้บางทีอยู่ในรถด้วยนะครับผมอยู่กับผู้จัดการผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปนะครับคุณประทีปภัทรวิชานะครับสวัสดีครับพี่ประทีปครับ
สวัสดีครับ
ผมเห็นอันนี้แล้วตอนแรกไม่รู้เลยนะครับพี่ว่ามันอยู่ในบ้านผมอยู่แล้ว
ครับ
ในรถผมก็มีนะครับไปทำงานที่ทำงานก็มี
ครับ ครับผม
ไปเดินชมโรงงานไหนโรงงานนั้นก็มี
ก็มีฮะ
โดยไม่รู้มาก่อนว่ามันคืออะไร
ครับ
ครับมันคืออะไรครับพี่
ตัวนี้ก็คือที่ในเราเรียกว่าท่อ พี อี Miccell
ท่อ พีอี
Miccell พี อี
ท่อ miccell พี
ท่อ
อี ครับครับ
ครับผม ตัวนี้ใช้สำหรับป้องกันความเย็นที่ส่งผ่านท่อน้ำยา
อ๋อฮะ
หรือท่อน้ำเย็น
ท่อแอร์นั่นแหละนะท่อแอร์นะฮะครับ
ท่อแอร์นะครับพูดพูดง่ายๆนะท่อแอร์นะครับ จะเป็นท่อทองแดงหรือท่อเหล็กก็ได้
หมายถึงว่า
เราจะใช้ตัวนี้หุ้ม
อ๋อ ที่ที่ผมเห็นเห็นอยู่ไอ้ดำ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 นั่นเหรอฮะ
เอ่อดำๆนั่นจะเป็นวัสดุอีกตัวหนึ่งครับ
ครับ
อันนั้นจะเป็นท่อยาง
อ๋อนั่นท่อยาง
ท่อยางครับ คือวัสดุเอ่อคุณภาพใกล้เคียงกัน แต่อายุการใช้งานจะแตกต่างกัน
อันไหนอันไหนนานกว่ากัน
ของของ พี อี Foam Miccell
โอ้ยอย่างนั้นไม่พูดดีกว่านะฮะเป็นการโจมตีโจมโจมตีสินค้าที่ไม่ได้ออกรายการนะฮะแต่ว่าอันนี้มันทนกว่าเพราะอะไรครับ
ครับ ทนกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่ากรรมวิธีการผลิตเนี่ย เราผลิตด้วยเม็ดพลาสติก
ฮะ
แล้วให้เป็นเซลล์ปิด
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมฮะ
อายุการใช้งานจะนานกว่า ถึงแม้ผิวหน้าจะฉีกขาด
ครับ
คุณสมบัติที่เป็นเซลล์ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่เสียหายไป
อ๋อมันปิดทุกเซลล์นี่ดังนั้นเมื่อมันขาดมันก็ขาดเฉพาะเซลล์มันก็เปิดเฉพาะเซลล์เซลล์นั้น
ปิดทุกเซลล์ครับ ขาดเฉพาะเซลล์ ต้นๆเท่านั้นเองใช่ครับ
ต้นๆแต่ว่าข้างในก็ไม่เป็นไรมันก็ยังมันก็ยัง
ไม่เป็นไร คุณสมบัติก็ยังเหมือนเดิม
คือจริงๆหมายถึงว่าความหนามันไม่ต้องหนาขนาดนี้ก็ได้
ใช่ครับ
แต่เราทำความหนาเท่านี้ก็เพื่อให้
ก็แล้วแต่ว่าอุณหภูมิ
เหมาะสม
ที่ใช้งานใช่ฮะ
เท่านั้นเองครับแต่ถ้าเกิดเอาไอ้นี่สวมเข้าไปในท่อเมื่อไหร่มันก็เป็นฉนวนละ
เป็นฉนวน
ครับ การที่มันจะมีท่อแบบนี้ไปไปใส่นะอันนี้เป็นความรู้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดท่านไหนรู้แล้วก็อย่าพูดอะไรนะฮะผมเองผมไม่เคยรู้เลยอยากจะถามนะก็คือว่า ถ้าเราไม่ใส่ไอ้ตัวท่อนี้ลงไปในท่อทองแดงนั่นน่ะ
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้น
ก็คือความเย็นที่ส่งผ่านในท่อทองแดงเพื่อที่จะไปจ่ายความเย็นให้ใน
ครับ
ในแอร์ในบ้านเราหรือแอร์ในออฟฟิศอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
ความเย็นจะหายไปจากท่อทองแดงนั้น หรือท่อน้ำเย็นที่เป็นท่อเหล็กนั้น
ฮะ ครับ
แล้วเราจะต้องใช้ฉนวนหุ้มเพื่อรักษาอุณหภูมิของความเย็นในน้ำยาหรือน้ำเย็นในท่อ
ฮะ
เพื่อไม่ให้หายไปกว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทาง
หมาย ถ้าเกิดมันหายไป
ความเย็นก็จะลดลง สมมุติว่า
แอร์ก็จะดูไม่เย็นอย่างนั้นเหรอฮะ
แอร์ก็จะไม่เย็น สมมติว่าต้นกำเนิดความเย็นเนี่ยอุณหภูมิสมมุตินะครับว่าประมาณสักสิบองศา
ครับ ฮะ
ก็จะวิ่งผ่านท่อน้ำยาแอร์ไป ไปจนถึงตัวแอร์ในบ้านเราก็อาจจะ
ครับ
ยี่สิบ องศา
ฮะ
เพื่อที่จะปล่อยลมเย็นมาที่ ยี่สิบ องศาและ ยี่สิบสอง องศา ถ้าเราไม่เอาตัวนี้หุ้มไว้
ครับ
ความเย็นที่วิ่งผ่านมา พอมาถึงตัวแอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ละ ยี่สิบสององศาไม่ได้ละ
อืม
เพราะไม่มีตัวเก็บกักความเย็น
มันก็เลยต้องต้องส่งน้ำยาไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ไฟเอ่อ
กินไฟมากขึ้น
มอเตอร์ก็ต้องทำงานหนัก
ครับ
ค่าไฟก็ขึ้นอ๋ออันนี้เริ่มเกี่ยวนะฮะ
เกี่ยวครับ
เกี่ยวนะครับถ้าเกิดไม่มีอันนี้ไม่ดีหรือว่าไม่มีอันนี้เนี่ยหมายความว่าแอร์จะคอมเพรสเซอร์แอร์จะทำงานตลอด
ครับ ไม่มีตัวนี้หุ้ม ทำงานทำงานมากขึ้น หนักขึ้น แอร์ที่เราได้ใช่ฮะ
แล้วเราก็จ่ายเงิน อ่าอย่างนั้นถ้าซื้อแอร์เบอร์ห้ามาแล้วฉนวนตัวนี้ไม่ดี
ไม่ดีก็
ก็ไม่ใช่เบอร์ห้าก็กลายเป็นเบอร์ห่วย
ไม่ใช่เบอร์ห้าครับ ครับ
นะฮะกลายเป็นเบอร์ห่วยนะฮะตอนนี้อย่างนี้ครับพี่ประทีปผมเองที่ถามมันเนี้ยเพราะอะไร เพราะว่าเวลาผมซื้อแอร์มาติด
ครับ
ไอ้ท่ออันนี้มันถูกหุ้มละ
ครับ
ใหม่ๆมันก็ถูกหุ้ม
ครับ
นานๆเข้า
จะเปื่อย
มันเปื่อย
เห็นใช่ไหมครับเปื่อย
เห็นแล้วครับ
ครับ
ไอ้ตอนที่มันเปื่อยเนี่ยก็ทำให้ค่าไฟผมขึ้นสิ
แน่นอนครับ เพราะความเป็นฉนวนของตัวนี้หายไป
โอ้ อ๋ออย่างนั้นถ้าเห็นเปื่อยเมื่อไหร่ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนก็เราก็กระเป๋าเปื่อย
แล้วก็กระเป๋าเปื่อยใช่
เพราะว่าเราก็จะเสียเงินค่าไฟมากขึ้น
เสียเงินไปเรื่อยๆใช่ฮะ เพราะความเย็นก็จะส่งถ่ายมาข้างนอกโดยไม่มีตัวกันละ
โอ้อย่างนั้นอย่างนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูรายการเรานะอย่าเพิ่งเดินขึ้นไปตอนนี้นะฮะ พอดูจบปุ๊บเนี่ยขึ้นไปดูสำรวจดูอีกทีหนึ่งฮะว่ามันต้องเปลี่ยนหรือยัง
ครับ
นะครับพี่ประทีปครับถ้าจะเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนยากไหม
เอ่อคงต้องให้ทางร้านที่จำหน่ายแอร์หรือร้านที่ดูแล
อ๋อฮะ
maintenance แอร์เนี่ยเปลี่ยน
ผมผมผ่าฟื้บแล้วไปสวมไม่ได้เหรอ
ถ้าทำถ้าถ้าคุณบอยเป็นช่าง
ฮะ
นิดหน่อยก็ทำได้ครับ
ก็คือก็คือผมอ่ะไม่สามารถถอดท่อออกมาได้
ก็ผ่าได้ครับ
ผมก็ผ่าเลยเพราะมันเซลล์ปิดนี่มันก็สูญเสียนิดเดียวดีกว่าที่มันสูญเสียทั้งวันอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมก็คัตเตอร์กรีดจืดนะฮะ
แล้วก็ไปหุ้ม
นะครับกรีดถึงว่าแล้วก็เปิดออกแล้วหุ้มลงไปใหม่แทนอันเก่า
หุ้ม ใช่ครับ
แล้วก็เอาเทปติดหน่อย
เอาเทปพันได้
ก็ใช้ได้ละ
ใช้ได้แล้วครับ
โอ้อย่างนี้ก็เปลี่ยนที่บ้านได้
ถ้าเปลี่ยนเองได้ ถ้ามีความสามารถตรงนี้ก็ไม่ยากฮะไม่ยากไม่ยากครับ
ไม่ยากนะจริงๆแล้วมันง่ายง่ายนิดเดียวนะฮะ
ครับ
ขอให้มันยอมผ่าได้เถอะ
ผ่าได้ครับอันนี้ผ่าได้ไม่เสียครับคิวไม่เสียฮะ
ผ่าได้นะ ครับ อ๋ออย่างนี้เดี๋ยวกลับไปผ่าเลยเดี๋ยวต้องขอไปด้วยนะ
ครับ ครับผม
พี่ประทีปครับท่อเส้นหนึ่งเนี่ย เมตรเท่าไหร่คะเนี่ย
แล้วแต่ขึ้นแต่ขนาดของเขาเอง
ขนาดอย่างเงี้ยครับขนาดที่ใช้กับแอร์นี่ขนาดไหนครับพี่
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองขนาดนี้ฮะ
นี่ สองขนาดนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูรูนะฮะ
ครับผม
นี่คือรูนะฮะรูขนาดนี้นะฮะที่ใช้
ครับผม
เอามาถึงปุ๊บเปลี่ยนอย่างที่ผมว่านี่ได้เลยนี่เท่าไหร่ฮะ
ครับ เส้นหนึ่งผมว่าก็ประมาณไม่เกินสามสิบบาทนะ
เมตรหนึ่ง
สองเมตรฮะ
สองเมตรสามสิบบาท
ครับผม
ประหยัดค่าไฟเดือนนี้เลย
ประหยัดได้เลย
ทันทีเลย
ทันทีเลยครับ
นะฮะโอ้โหอย่างนี้ดีแล้วถ้าเกิด เอาไปเปลี่ยนแล้วผมผมมันเป็น foam อ่ะ
ครับ
ผมกำลังทำลายโลกใบนี้ป่ะ
ไม่ครับ
เพราะกระบวนการผลิตของ foam เนี่ยใครก็บอกว่าห้ามใช้ foam ห้ามใช้ foam ใช้แล้ว เดี๋ยวโลกมันยิ่งร้อนขึ้นอย่างเงี้ยผมเอง เดี๋ยวผมห้องผมเย็นจริงนะแต่โลกมันร้อนขึ้นอ่ะผมก็กลายเป็นคนไม่ดีสิ
แต่แต่โลกร้อน อ๋อไม่ครับ ในในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยใช้พลังงานน้อยมากครับใช้พลังงานน้อยมากเพื่อที่จะเป่าเม็ดพลาสติกให้ออกมาเป็น
ฮะ ครับ
foam ตัวนี้เนี่ยใช้พลังงานน้อยแล้วก็ไม่มีมลพิษไม่มีควันพิษไม่มีน้ำเสีย
ครับ อ่า
ไม่มีอะไรที่ทำให้เกิด ความเสียหายต่อบรรยากาศชั้นบรรยากาศแม้แต่ตัวสารที่เราเคยใช้เป็นสาร ซี เอฟ ซี เราก็เลิกไปแล้วเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้ว
อ๋อ อันนี้ไม่มี ซี เอฟ ซี
ไม่มีครับ
ก็แปลว่าถ้าผมใช้โอโซนผมไม่พัง
ยืนยันได้ ไม่พังครับ
อ๋ออย่างนี้โลกคือจริงๆพี่ประทีปผมอยากจะบอกท่านผู้ชมด้วยนะฮะว่าเราเนี่ยทำให้ห้องเราเย็นขึ้น แล้วโลกใบนี้ต้องเย็นด้วย
ต้องเย็นด้วยครับ
ถ้าเกิดเราทำให้ห้องเราเย็นขึ้นแต่โลกใบนี้ร้อนขึ้นสุดท้ายเราเย็นแป๊บเดียว
เย็นแป๊บเดียวใช่ครับ
เดี๋ยวแผ่นดินก็ไหว
ครับ
เนี่ยไหวที่ไต้หวันชิลีเมื่อคราวที่แล้วก็เฮติ คนตายมหาศาลเลยนะเพราะห้องเย็นไม่กี่ห้องเองนะฮะ
ยืนยันได้ให้ในกระบวนการผลิตนี่ไม่มีมลภาวะอะไรเลย
ฮะ วันไหนว่างๆพาผมไปชมโรงงานหน่อยสินะฮะโอเคเลยอ่ะงี้เรามาคุยกันต่อครับว่าท่ออันเนี้ยนอกจากไปใช้หมายคุยกันที่บ้านอย่างเดียวนี่ไม่ได้คุยที่ไหนเลยหมดเวลาไปครึ่งนึงแล้ว
ได้เลยครับเชิญครับ ครับครับ
มีใช้ที่ไหนได้อีกครับพี่ครับ
ในโรงงานฮะหรือตามอาคารสูงๆที่ใช้
ครับ
ระบบทำความเย็นแบบ chiller ที่ใช้น้ำเย็น
อ๋อ อ๋อที่เป็นบล็อกระบบใหญ่ๆ
ใหญ่ๆเลยครับพวกนั้นจะต้องใช้ท่อน้ำเย็นใหญ่ๆครับเราก็จะมีท่อใหญ่ขึ้นมา
ฮะ ครับ ไหนฮะอันไหนครับที่ใช้ได้
อันนี้ครับ
อ๋ออันนี้รูเริ่มเลยนะฮะ
อันนี้ครับใช้ได้ฮะ
นะฮะ อันนี้ แบบนี้นี่คือใช้กับระบบใหญ่ chiller
ใช่ครับ
นะครับถ้าเกิดสมมติผมเจอวันนั้นคือเจออาคารของกทม
อืม
ท่านก็ใช้อยู่แล้วฮะก็ท่านก็บอกว่าเอ้ย
ครับ
ดีใช้แล้วเนี่ยมันสวยด้วย
อืม ครับ
นะฮะ อันนี้นี่ใช้ที่ไหนมาบ้างครับพี่
เอ่ออันนี้เราเคยใช้ที่โรงแรมทางด้านที่ภูเก็ต
อ๋อโรงแรมที่ภูเก็ต
ประมาณเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้ว
ครับ
เรากลับไปสำรวจก็ยังคงอยู่
ไม่ย่อยสลายเหรอฮะ
ไม่เสียหายไม่ย่อยสลายไม่เสียหายไม่แตกครับครับผม
ไม่แตก ไม่แตก บอกชื่อได้ฮะไม่เป็นไรครับเพราะว่า เราเราบอกทุกชื่อฮะที่
โรงแรมเมอร์ลินภูเก็ตนะ
เมอรินภูเก็ตเพราะคนที่ใช้
ครับผม
product แบบนี้เนี่ยหมายความว่านอกจากอยากจะให้ลูกค้าเย็นนะ
ครับ
ยังต้องการให้โลกใบนี้เย็นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช้ของแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวห้องแขกเย็นอย่างเดียวโลกร้อนไม่ไม่สมควร
ครับ เขาใช้จนลืมไปเลยว่าเขาเคยใช้ผลิตภัณฑ์เรา
เขาจำเราไม่ได้
เพราะว่าจำเราไม่ได้เขาไม่ต้อง maintenance ฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวฉนวนครับ
<laughs> เอ๊ะมันดีหรือไม่ดีนะฮะมันดีต่อบริษัทไหมครับอย่างนี้
จริงๆทุกบริษัทต้องการกำไรแต่ถ้าผลิตภัณฑ์ของเราทำให้โลกดีขึ้น
ฮะ
กำไรก็มาทีหลังครับ
ครับเพราะถ้าโลกอยู่ได้เราก็ขายได้นานนะแต่ถ้าโลกมันเกิดแตกเราไม่รู้จะขายให้ใคร
เราก็ขายได้เรื่อยๆครับ ใช่ครับ
โอเคฮะ อันนี้มันแตกต่างจากอันนี้ยังไงครับ
ก็แล้วแต่ว่าท่อท่อจะใหญ่
อ๋อ
หรือเล็กระบบใหญ่ระบบเล็กครับ
ครับ สีไม่เหมือนกันแปลว่ามันมีหลายสีเหรอฮะ
สีนี้ขึ้นอยู่กับ ลูกค้าต้องการ
จริงเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยโดยโดยธรรมชาติของเขาเองเนี่ยสีจะเป็นอย่างนี้
ครับ
แก่อ่อนแล้วแต่ลูกค้าบอกขออย่างอ่อนเราก็มีอย่างเข้มเราก็มี
เอาอย่างวันนี้เนี่ยนะ ตึกพวกที่เป็น modern น่ะ
ครับ
เขาชอบท่อสีน้ำตาล
ท่อสีน้ำตาลถ้า
เราฉีดเป็นสีน้ำตาลได้ไหม
ได้ครับได้
เหรอฮะ
ได้ครับ
แล้วถ้าเกิดตึก hip hip อยากได้ท่อสีแดงล่ะ
ก็ทำได้ครับ
เหรอ
คือทำได้ทุกสีครับแต่นี่ก็ก็ขึ้นอยู่ที่ปริมาณการใช้ด้วย
อยาก อ๋อ
ครับผม
ถ้าเกิดบอกมาแบบสมมุติว่าจะออกแบบโรงแรมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ boutique hotel
boutique hotel อ่า
ไอ้ท่อเนี่ยมันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวดูแล้วไม่สวยโชว์ท่อเลย
โชว์โชว์ท่อเลย เอาสีเหลืองไหมครับได้ครับได้
ได้สีเขียวซ้อนแสง
ได้ครับ
สีอะไรก็ได้ miccell ทำได้หมด
ทำได้หมด
ขอให้มีจำนวน
ครับผม
ฮะจำนวนสักเท่าไหร่ทำได้
ก็พอสมควรเหมือนกัน
พอสมควรนะ
ครับ
ไม่เป็นไรนะมาคุยกันได้
ครับ
ผมเห็นท่อหนึ่งแล้วผมเกิดถูกใจยังยังยังไงไม่รู้เพราะผมชอบอะไรเป็นประกายเงาเงา
อ๋อใช่ครับ
อ่าผมเหมือนนกไงเหมือนนกอ่าชอบอะไรเงาเงา
อ่าฮะ
มองเห็นแล้วถูกใจอันนี้มีไว้เพื่ออะไรฮะ
อันนี้เนี่ยจริงๆจริงๆก็คือจริงๆก็คือท่อตัวนี้เหมือนกันแต่เราหุ้มด้วยตัวอลูมิเนียมฟอยล์
รับรองได้คงไม่ใช่แค่สวย ครับ ครับ
อันนี้สำหรับ ลูกค้าที่ต้องการเอาไปใช้ภายนอกอาคาร
อ๋ออันนี้ภายนอกอาคาร
ภายนอกอาคารในนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้ภายในอาคาร
ครับ
นะครับ ตัวเม็ดพลาสติกตัวนี้เนี่ยมีผลดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติแต่ต้องใช้เวลานานมาก ใช้เวลานานมากในการย่อยสลาย
อืม แต่ย่อยสลายหมด
ย่อยสลายหมดนะเพราะฉะนั้นแต่
ฮะแต่ไม่ถึงสี่ร้อยปีเหมือน foam นะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ถึงนะ
ไม่ถึงนะ สิบปีถึงไหมฮะ
ถ้าอยู่ในร่มเนี่ย อายุการใช้งานเนี่ยพูดง่ายๆแล้วว่าแทบแทบจะไม่จำกัดเลยเพราะว่าอยู่อยู่อยู่ภายในข้างใน
อืม ขอให้อยู่ภายในอาคารร้อยปีอยู่ได้
ใช่ ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดอยู่ภายนอกอาคารโรงแรมโรงแรมเมอ
ก็ขอให้ ภูเก็ตมาเลน
โรงแรมภูเก็ตภูเก็ตมาเลยสิบห้าปียังไม่มีฟอยล์
ยังไม่มีฟอยล์
ไม่ได้มีฟอยล์หุ้มด้วย
อันนี้อยู่อยู่ข้างใน
ตอนนี้อยู่ข้างในสิบห้าปีไม่มีปัญหา
ครับ
อันนี้อยู่ข้างนอกแล้ว
ใช่ครับ
ผมไปเห็นบางที่นะพี่ ตึกสวยหมดยกเว้นอีท่อนี่แหละ
ครับ
นะ กระดำกระด่างยุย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 
ยุยยุยเพราะโดนแสง
พอพอเอามือไปโดนนะเป็นผงเลย
ยูวี ยุยแตก ใช่ครับเพราะว่าแสง ยู วี เนี่ยจะกัดกร่อน สินค้าไม่ว่าผลิตภัณฑ์หรือวัสดุตัวไหนเนี่ยเจอแสง ยู วี เนี่ยสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
อันนี้เราเลยเอามาสะท้อนทิ้ง
หนึ่งสะท้อนสองป้องกัน ตัวอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยเป็น
อืม
โลหะ
ครับ
อลูมิเนียมเป็นโลหะอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะช่วย ในการหนึ่งสะท้อน
ครับ
สองช่วยรักษาผิว foam ข้างในไม่ให้เสียหาย
ครับ อืมฮะ
เพราะว่าเป็นโลหะ
ครับดังนั้นไอ้ตัวที่มันสะท้อนเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เกิดความสวยงามหนึ่งอย่าง
หนึ่ง
กระจายเขาเรียกว่าแผ่รังสีออกเอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะ
สะท้อนรังสีที่ออกไป
สะท้อนรังสีออกไปนะฮะลดการนำการพา
ใช่
ถูกต้องตามหลักการเป็นฉนวนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอ้อย่างนี้ราคาแบบนี้เมื่อกี้บอกว่าสามสิบบาทต่อสองเมตรอย่างนี้แหละฮะใหญ่ขึ้นมา
ใหญ่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ถ้ามีถ้าไม่มีฟอยล์ตัวนี้เนี่ยนะครับก็เส้นหนึ่งประมาณ
ฮะ ร้อยหนึ่ง
ร้อยเศษเศษ
ร้อยเศษเศษถ้ามีฟอยล์ก็สองร้อย
ร้อยเศษเศษครับ ประมาณนั้นนะครับ
โอ้ก็ถึงสองร้อยก็ยังไม่แพงครับเพราะว่าเมื่อกี้บอกสิบห้าปี
อายุการใช้งานใช่ฮะไม่ต้องเปลี่ยน
ซื้อครั้งเดียวใช้ลืมเลยนะฮะ
เพราะว่าถ้าเราใช้ท่อที่อายุการใช้งานไม่นาน
ฮะ
ค่าแรงถ้าคิดถึงค่าแรงตอนเปลี่ยนครับ
ตอนเปลี่ยนนะเนาะตอนเปลี่ยน เพราะว่าท่อมันเต็มเข้าไปแล้วมันก็ต้องมาผ่าท่ออีกนะทำงานลำบาก
ใช่ครับ
อย่างนั้น ถ้าเกิดสนใจนะครับท่านผู้ชมครับก็สามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของ miccell ได้จะมีทุกขนาดครับก็ ดับเบิลยู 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 ดอท miccell ดอท คอม นะฮะก็จะเข้ามาสามารถชมได้หมดเลย
ครับ
ถูกต้องไหมเพราะผมไปเจอพี่ก็จาก miccell ดอท คอม นี่แหละ
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ประทีปนะครับที่มาพูดคุยเรื่องของ
ครับผม
เขาเรียกอะไรนะ foam โฟมหลอด
มิกเซล miccell foam tube
Miccell Miccell Foam Tube นะฮะถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ไปซื้อได้ตาม ร้านวัสดุชั้นนำทั่วไป
แล้วติดต่อมาที่โดยตรงที่บริษัทก็ได้
ต่อต่อที่ miccell โดยตรงเราขึ้นเบอร์ข้างล่างให้ก็ได้นะครับครับวันนี้ขอบคุณพี่ประทีปนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปครับครู่เดียวฮะ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง